สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะสมัครบัตรกดเงินสดเพิ่มนะครับผมใครต้องการเงินสดนะครับทาง ที ที บี แฟลช เนี่ยเขาก็มีให้บริการเหมือนกันนะครับวิธีการสมัครก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงเพื่อนๆเนี่ยเปิดบัญชีกับทาง ที ที บี นะครับแล้วเพื่อนๆก็เข้าไปในแอปนะครับเปิดบัญชีอะไรให้เรียบร้อยนะครับโดยรายละเอียดของสินเชื่อตัวนี้นะครับเขาบอกว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นต่อปีเนี่ยเพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของบัตรนะครับตอนนี้ทางแฟลชเนี่ยจะเป็นบัตรกดเงินสดแฟลชแล้วก็เป็นสินเชื่อเงินสดแฟลชนาโนสองตัวเนี้ยวงเงินสูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่หนึ่งล้านบาทแต่ เริ่มต้นนะเริ่มต้นจะได้เงินสดเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน บาทคุณสมบัติของผู้สมัครก็คือพนักงานที่มีรายได้ประจำเนี่ยจะต้องมีรายได้เฉลี่ยรวม หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปแล้วก็มีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ปีเป็นพนักงานที่ทำงานประจำมาแล้วนะอย่างน้อย สี่ เดือนขึ้นไปส่วนตัวของเจ้าของกิจการนะรายได้เฉลี่ยรวมต่อเดือนเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็อายุเนี่ยระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ปีที่จะทำได้แล้วก็ต้องดำเนินการธุรกิจประกอบอาชีพเนี่ยอยู่ในประเทศไทยแล้วไม่น้อยกว่าสองปีโดยจะมีเอกสารประกอบการสมัครนะครับก็ใช้เอกสารคล้ายๆกันบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือนอะไรต่างๆนานาทั้งหมดนี้นะครับเพื่อนๆเตรียมไว้แล้วก็อัพขึ้นมือถือได้เลยวิธีการสมัครนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่หน้าแอปนะพอเข้ามาที่หน้าแอปเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็กดเข้าไปที่หน้าหลักหลังจากนั้นนะครับด้านล่างตรงนี้เพื่อนๆมาเลือกคำว่าบริการตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือกบัตร ที ที บี แฟลช นะในส่วนตรงนี้ เนี่ยพอเราดูบัตร ที ที บี แฟลช เรียบร้อยเราก็กดสมัครบัตร ที ที บี แฟลช หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราใส่เงินเดือนใส่รายได้โบนัสเพิ่มเติมต่างๆนานานะครับแล้วก็ใส่รายละเอียดข้อมูลส่วนตัวหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็กรอกข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วก็อัปโหลดเอกสารอัปโหลด statement อัปโหลดทะเบียนบ้านบัตรประชาชนอะไรเงี้ยแล้วก็กดถัดไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วเขาก็จะให้เพื่อนๆตรวจสอบข้อมูลนะครับรับวงเงินเต็มจำนวนอนุมัติหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆต้องการรับเงินเต็มจำนวนไหมหรือหรือจะเอาเท่าที่เราแบบจำเป็นอ่ะก็คือผมแนะนำนะให้เพื่อนๆกู้เท่าที่เพื่อนๆจำเป็นแล้วก็คืนไหวก็พอนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเพื่อนๆกรอกรายละเอียดเรียบร้อยตรวจสอบข้อมูลเนี่ยเพื่อนๆก็ทำการยืนยันรายละเอียดนะครับใส่รหัสแล้วก็รอนะครับผมรอว่าเราจะผ่านเกณฑ์การอนุมัติหรือตัดสินหรือเปล่าวิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับหรือถ้าใครนะผมไม่อยากจะสมัครในแอปมือถือขี้เกียจจะสมัครเองนะครับผมก็เข้ามาที่หน้าเว็บของทาง ที ที บี ได้นะครับกรอกชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะครับผมแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับผมแล้วก็กดสมัครผ่านทางนี้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อโทรมาสอบถามจากธนาคารนะครับเพื่อยืนยันรายละเอียดเพิ่มเติมก็สำหรับการสมัครสินเชื่อบัตรกดเงินสดหรือสินเชื่อเงินสดตัวนี้นะฮะเพื่อนๆต้องทำกับในแอป ที ที บี Mobile Banking เท่านั้นนะครับไม่สามารถสมัครผ่านทางเพจทาง ไลน์ อะไรได้ก็ไม่สามารถทำได้นะครับในส่วนตรงนี้ก็ฝากเพื่อนๆระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะครับแล้วก็กู้เงินเท่าที่จำเป็นก็พอสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยอย่าลืมพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ